เบิดผู้บวชไปนี่
ฮะ
เบิดผู้บวชไป
เอาเมิดแล้ว เพิ่นมีลูกสองคน หมอนี่ก็บวชแล้ว
จักแล้ว ปีหน้าหาบวชผัวเนาะ
เอาผัวอยู่ไสแล้ว ท่านมีผัว
ผัวจังได๋ ลาวโสด ลาวมีลูกสองอยู่ แต่ว่าลาวเป็นสาวโสด
ติ
เออ
เอาบักน้อยๆ มาดูๆ ผู้ใดกัน
เอา
ใส
บักน้อยๆ ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เฮ้ย มึงสิเห็นนำเพิ่นตัวบักปอบมึง บ่ธรรมดาเด้นี่ มักเด็กนะจ๊ะ
เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้
เฮ้ย กูย่านบวชให้ผัวอยู่
โอ้ย มึงก็มาบอกขายหน้าขายตากูในบ้านกูดินี่
เจ้ามักบ่าวรุ่นน้องติเอื้อย
ฮะ
เจ้าอย่าเอาคนเกิด
บ่ บ่แม่น
เดี๋ยว
มักบ่าวรุ่นน้อง
ข่อยขอร้องอย่างเดียว
ฮะ
เจ้าอย่าเอาคนเกิดรุ่นข่อยมาเป็นพี่อ้ายข่อยเด้อ
ถืกใจเอบี กทม.
บ่ดอก บ่แม่นยายอ้อดอก เพราะสิมักบ่าวรุ่นน้องนั่น
เฮ้ย เจ้าก็มักคือกันล่ะ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนหลายเถาะ
แจ๊กกี้
แม่นหยัง
ถ้าฉันสิบวชนี่ คันเธอสิบวช ฉันสิบวชให้ เธอสิบวชบ่
ข้อยสิบวชเฮ็ดหยัง
เอ้า
ข้อยเป็นแม่ญิง
เอา เจ้าบ่คิดจะกลับใจมาบวชได้ติ
บ่แม่น เป็นแม่ญิงหามื้อหยังเอาเมียปีละสามคนพุ้น
เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้
อีหลีแล้วเนาะ
เอาแปดคนก็สิเป็นหยัง
เอ้า
ข่อยงามแหม บ่แม่นเจ้าได้โซอยู่ไม่ผู้เอา
โอ้ย ก็ธรรมดาละ ผู้หนึ่งก็เฒ่า เจ้าของก็อยู่ในช่วง
เออ อันอย่าว่าซั่นว่าซี่เถาะ
เป็นหยัง
บ่ทันได้กินเบียร์เจ้าภาพอยู่
โอ้ย
กูใส่ซอง 2,000 หาบแต่น้ำอัดลมก็ซุปบะเขียมาสู่กูกิน
เอา บ่ทันได้กินอยู่ติ
แล้วว่าบุญนี่ก็ว่าบุญขี้ถี่คักแท้
โอ้ย มาเว้าบาปแม่ข่อยแท้ แม่ข่อยเลี้ยงดีกะด้อ
ตั้งแต่บวชบักแบงแล้ว
มึงคือจ่มดีแท้
เอาบ่จ่ม
ตั้งแต่พี่ศรีนวลแล้วใส่ซองให้กูมื้อหนึ่งพุ้น ลาวก็ซื้อกินเองเด้อเบียร์นั่น เออ
นั่นล่ะ บุญนี่หยังบุญบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์
เอา ก็ยังว่างานบุญมันบ่ให้มีเหล้ามีเบียร์
บ่มีเหล้ามีเบียร์เขาก็เมาแซวซาอยู่ซั่น
เอ้า
เพิ่นซื้อกินเอง
โอ้ย ขี้ถี่มักม่วนตัวคั่นน่ะ โอ้ย กูมาเสียดายเงินใส่ซองกูแท้เนาะ เนาะ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ฮะ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ปีหน้ากูสิบวชคืนแล้ว
เออ เออ บวชโลด สิไปใส่ซองให้ดอกจัก 200
โอ้ย สมบัติใส่ 200 จังได๋กูสิซุปแต่บักเขือแล้วสู้กิน แล้วบางมันอันแกงเขียวหวานมีแต่บักเขืออ้อยต่อย
เอาเนื้อไปใส่
จักใส่บ่ใส่แล้วเนื้อมันไปคั่วห่อเมียเบิดติ
แจ็คกี้
เป็นหยัง
เป็นจังได๋เขาเจ้าได้ห่อบ่
ฮะ
คันอยู่โน่นสะแบงขามเลี้ยงนี่เพิ่นห่อเด้
อยู่นี่เพิ่นบ่ห่อ
เพิ่นเฮ็ดจังได๋
เพิ่นแบ่งเป็นพูดเมียเลย
เอ้า เนื้อนี่เพิ่นคือเพิ่นบ่ใส่เลยแม่นบ่
กูว่าเอาคือบ่มีลาบเนี่ยว่าซั่น เนี่ยบูด เนี่ยบูดพุ่นนะ
เอาอีหลีแต่เดี๋ยวนี้
เอาแต่ว่าเนี่ยบูด ฮะ แต่ว่าเนี่ยบูดอยู่ แต่ว่าโยนข้ามหัวหั่นแหม แกงหน่อไม้ แม่เจ้าจะว่าซั่นว่าซี่ เจ้าได้กินลาบหมูบ่ เจ้าใส่ซองจักบาท ข่อยว่าบ่แม่นหมูบดนั่น ข่อยว่าหมูป่นคักนั่น
เอาคือว่าจังซั่น มันละเอียดปานนั้นติ
โอ้ย กูว่าแม่นตำซะก่อนจะเอามาลา ด บัดนี้น้ำแข็งบัดนี้
เป็นหยัง
เอามาไว้คราวเดียวละลายแหม
อากาศมันฮ้อน
เออ
บ่แม่นดอก มันตั้งขี้ถี่ มันบ่ซื้อก้อนมันเย็นมาก ได้กำไรหลายปานใด
เบิ่ง เบิ่ง สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง
เป็นหยัง
เห็นบอยศิริชัยบ่ เป็นหยังคือรวย
เป็นหยังล่ะ
เอากะขี้ถี่ตั๊วเนาะ เออ กูนำฮอยน้องกูเด้นี่
แล้วเบิ่งความลำได้ปีละ 400,000 500,000 ซื้อที่สิเบิดบ้านดอนก่อยบ่แฮงหรอก ผู้ใดเดือดร้อนเงินมาติดต่อมาดามแดงแล้วเด้อ
เป็นหยัง
เอ้า เพิ่นรวย เพิ่น
เอา สิซื้อเบิด กะนี่คือกันตั๊วกับอันนั้นน้องชายเพิ่นแหม
คันนี้บ่แม่นที่วัดลาวซื้อเลยเด้นี่
โอ้ย
โอ้ย อย่าเว้าความนั้นความนี้หลายเถาะ กะให้หมู่ตูมีแน่
แม่น
สมกับความลำบากแน่
เออ มีซะหมู่เจ้าใส่ถูกแต่ข่อยซะ
อ่ะ เจ้าคือสิถูก เจ้ากะไปลำนำเพิ่น
คอยหาคอยได้ไปนั่นตั๊ว เจ้าของมาอยู่จักปี
5 ปี
ได้หยังแน่
ได้หยังแน่
แต่ขี้กองใหญ่ๆ นั่นแหละ
เป็นหนี้เท่าไหร่บาดเนี่ย
ฮะ
เป็นหนี้เท่าไหร่
เป็นหนี้อยู่ 800,000 กว่าพุ้นตั๊ว
หนี้ผู้ใดบัดนี้
หนี้หัวหน้า สิซอหาแม่มันหยัง ล่อกูซื้อเฮือนพุ้นตั๊ว
ลาวย่านเจ้าหนี
ล่อขายเฮือนให้เฮาเสย กูว่าบ่เอา บ่เอา มันก็บังคับให้กูเอาแม่ คันมันกูบ่ให้ทั้งมึงถ่ายคลิปเด้เพิ่นว่า โพดโพโลปีเนี้ยได้กำไรหลายปานใด
ได้กำไรหยัง
เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญเบิดหลายปานใดเจ้าก็ว่า
เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ
เออ
จักแล้ว แจกซองเบิดวง บ่แจกแต่มาหาบักไส้
โอ้ย มึงเป็นบ้าติ เฮ็ดบุญทางไหนเพิ่นสิได้กำไร มีแต่ขาดทุนตั๊ว
เอาขาดทุนจะได้หลายปานใดมาเว้ากันก่อน
กำไรน่ะแม่นบุญ
ขอบคุณ เอา แน่ เห็นบ่ แต่กูก็ได้แบงค์ 20 เขาได้แบงค์ 100 มึงเบิ่งดูบักลั่น
เจ้าภาพเด้อล่ะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
มึงสิเอาหยังมารวย มึงเบิ่งดู
เออ นั่น หัวหน้าก็ได้แบงค์สีแดงได้ปะเนี่ย
นั่นล่ะ มันทุกข์แต่กูนี่แหละ
โอ้ย มึงอย่าเว้าเป็นตะลิโตนหลายเถาะแจ็คกี้ เอา อ้าย เอาให้ เอาล่ะ เซาเว้าซะ อันใดมันบ่ดีบ่งามก็ได้ มึงอย่าเว้าหมอลำจำจาไปทั่วทีปทั่วแดน เว้าบ่ฮู้ทีปฮู้แดน บ่มีหม่องจอดหม่องลง
ให้อีหลีติ บ่ลงบัญชีเบิกตั๊ว
เอา บัญชีเบิกเจ้าว่าแม่นติดลบแล้วติเดี๋ยวนี้
ลบบ่ลบซ่างแม่มันได้ บ่คิดว่าสิใช้เด้ เขาเจ้าบ่ขี้ถี่ เขาเจ้าบ่รวยเด้
อันวังหันนี่ พี่น้องเป็นห่วงแจ็คกี้ แจ็คกี้ผีบ่อยากถืกบอยศิริชัยสั่งพักว่าซั่น หลายคนก็ว่าบอยศิริชัยใจดำสิมาไล่แจ็คกี้ออกได้จังใดว่าซั่นว่า อันมันลงโทษซื่อๆ ไล่มันออกบ่ได้ดอก มันเป็นหนี้ 200,000 บ่ทันได้หักคืนจักบาทอยู่
จั่งบ่หลุยกันแน่เนาะ
มันจังใดมันก็ต้องกลับคืนมาลำใส่หนี้ละวะ
เออ ลำใส่หนี้ไปนี่ละ
คันมันไปอยู่คณะอื่นนี่ข่อยนำเหยียบคอมันเลยเด้อ ข่อยสิบอกให้
เบิดสิทธิ์ไอ้แขกจะไปคณะอื่นบ่ได้ดอก
ฉันจะไปอยู่ค่ะ
ไปไส
เอมภัสราค่ะ
สิตั้งวงใหม่
พูดแล้ว
ครับพี่น้อง เอา ปรบมือให้ทั้งคณะเจ้าภาพแน่พี่น้อง อนุโมทนาบุญพี่น้องหน้าเวทีนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันมื้อนี้ แล้วก็อยู่นำกันจนสอดแจ้ง ฟังลำเลืองสลับกันกับรายการเต้ยเนาะแจ๊กกี้เนาะ
จ้ะ พี่น้องมาหลายหลาย
ครับ
คืนเมียกะว่ามันสามรถบัส
เอาเพิ่นคือสิ
เข้ามาบ่ได้
เออ เทิงย่างเมียเทิงจ่มว่าเข้ามาบ่ได้ เหลียวเบิ่งไกลๆ เทิงบ่มีหม่องเต้น เพิ่นว่า
เออ
เจ้าภาพกะขี้ถี่ครับบ่มึงว่า
ขี้ถี่หม่องไหน เดิ่นบักใหญ่นะเดิ่นวัดนี่
คันแม่นกูเป็นเจ้าภาพกูสั่งทุบกำแพงเลยว่าซั่น
โอ้ย ทุบจังได๋ สิหาเงินไสมาสร้างขึ้น
เอาเฮ็ดให้ใหม่หลายๆ กว่านี้ อีหลี หมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่ เอ้ย แม่นกูบ่ลำอยู่วัดซ้ำพุ้น กูลำอยู่ศาลากลางพุ้น คนหลายกะ
มันไกลโพด
เออ มาเบิ่งบอยกับแอนเด้ อันลูกเจ้าหลับไป
หลับแล้ว
เออ
เบิด <laughs> นี่
เมือซะเด้อ
เมิดสิทธิ์บ่ได้มาพ้อน้องเพชรน้องพลอย
เมือซะเด้อ
มานำอยู่แต่ว่านอนหลับแล้วกองก้นกูดจูด
แม่ใหญ่อันหนึ่งย่างไปหลังเวที ใส่ละเพชรกับพลอยเอามาถ่อ ข่อยอยากนอนพอแฮงแล้ว เพิ่นว่า
ตั้งใจมาเบิ่งเพชรกับพลอย
เอาแม่ใหญ่ เจ้าเฒ่าแล้ว เจ้ายังอยากนอนน่ะ เด็กน้อยสองคนมันเป็นหยัง มันจังสิบ่อยากนอน จังซี่ เมียดอกคัน
นอนแล้ว นอนแล้ว ถ้าพ้อกันตอนเต้ยลา คันปกติตี 5 นี่เพิ่นสิตื่น
ถ้าเอาเด้อ ตี 5 เด้อ
พี่น้องถ่าอยู่เด้อ พี่น้องมักฟังลำก็อย่างพี่น้องกันสาร